ลิลลี่ดอกไม้ต้องคำสาป ชยาได้นำลิลลี่สีเหลืองและสีแดงมาแบ่งปัน มารับชมความงามที่มาและความหมายของลิลลี่กันนะคะเพื่อนๆ ฝากถึงเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชม กดติดตามเติมพลังใจ เราจะจับมือกันก้าวเดินไปให้ถึงฝั่งฝันค่ะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกัน และขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันค่ะ
ชยาก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พูดคุยกัน ชยาก็จะกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆเช่นกันค่ะ
Hello everyone, welcome to my channel. Today I will show you red and yellow flowers. If you enjoy this video, please comment and subscribe.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับชยาในช่องชยา Channel นะคะ วันนี้ชยาจะพาเพื่อนๆชมดอกลิลลี่ที่บ้านค่ะ
มารับฟังที่มาและเรื่องเล่าของลิลลี่กันค่ะเพื่อนๆ ลิลลี่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเอเชียแถบประเทศจีนและญี่ปุ่นค่ะ ลักษณะของดอกอูมใหญ่บางชนิดจะมีกลิ่นหอม และลิลลี่ต้นหนึ่งสามารถแบกรับดอกได้ 4-8 ดอกค่ะ วันนี้ชยาได้นำสีเหลืองและสีแดงมาแบ่งปัน ซึ่งเป็น Asiatic Lily ค่ะ หรือลิลลี่ลูกผสมเอเชียค่ะ และจะมี Easter Lily ที่มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ที่ญี่ปุ่น
กลีบดอกไม้หักแล้วทอมเอ้ย
ซึ่งกลายเป็นสายพันธุ์ที่แพร่หลายไปทั่วโลก เนื่องจากนายทหารชาวอเมริกัน ได้เก็บหัวของดอกลิลลี่จากสนามรบกลับไปแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้สิ้นสุดลง มารับฟังกันต่อค่ะเพื่อนๆว่าทำไมลิลลี่บางสายพันธุ์มีจุดตะปุ่มตะป่ำและมีเกสรที่ยื่นยาว ในความเชื่อกรีกโบราณมีเรื่องเล่ากันว่า ดอกลิลลี่เกิดจากน้ำนมของเทพีฮารา ภรรยาของราชาแห่งเทพเจ้าซูส แต่เพราะมีหน้าตาสวยงามขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องมากเกินไป เรื่องจึงร้อนถึงวีนัสผู้เป็นเทพีแห่งความงาม จึงเกิดกลัวขึ้นมาว่าดอกไม้พันธุ์จะสวยงามสง่าเกินหน้าตาของตนเอง เลยสาปแช่งให้มีจุดด่างพร้อยเกิดขึ้นที่กลางใจดอก นั่นก็คือส่วนเกสรของดอกไม้ตัวเมีย ที่ยื่นยาวผิดปกติกว่าดอกไม้ทั่วไป แถมด้วยจุดตะปุ่มตะป่ำเล็กๆที่กระจายไปตามกลีบดอก นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมลิลลี่บางสายพันธุ์จึงได้มีจุดเล็กๆกระจายตามกลีบดอก รวมถึงลิลลี่สีเหลืองที่ชยานำมาแบ่งปันเพื่อนๆวันนี้ด้วยค่ะ มารับฟังความหมายของลิลลี่สีเหลืองกันค่ะ เวลามองเฉดสีเหลืองทำให้เรานึกถึงความสดใสมีชีวิตชีวา ลิลลี่สีเหลืองตัวแทนความสนุกสนาน ความรื่นเริงบันเทิงใจ มิตรภาพ ความหมายของมันไม่ได้สื่อถึงความรักหรือความสัมพันธ์แบบชู้สาว เมื่อได้รับลิลลี่สีเหลืองเป็นการบ่งบอกว่า ฉันดีใจที่มีคุณในชีวิต ฉันอยากให้คุณยิ้ม ฉันอยากให้คุณมีความสุข เพราะฉันรักคุณมากจริงๆ ฉันเป็นตัวแทนของมิตรภาพที่สวยงาม ลิลลี่สีเหลืองจึงเหมาะกับทุกๆคนและทุกๆโอกาสค่ะ มารับฟังความหมายของลิลลี่สีแดงกันค่ะเพื่อนๆ ลิลลี่สีแดงสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์ อ่อนหวาน รักที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์ หรือรักแรกค่ะ สื่อถึงการค้นหาความรัก เพราะสิ่งนั้นคือที่สุดของหัวใจที่ฉันตามหา หรือความอ่อนหวานของเธอช่วยเติมเต็มชีวิตฉัน ลิลลี่สีแดงและสีชมพูจะมีความหมายใกล้เคียงกันค่ะ แต่ในความหมายของคนญี่ปุ่น ลิลลี่สีชมพูและสีแดงจะหมายถึงความหยิ่งยโส ลิลลี่เป็นดอกไม้ที่ผสมผสานสื่อถึงความรักได้อย่างลงตัวค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรง บุญรักษาสมดังปรารถนากันทุกๆคนค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย